หลังจากเขาเขาไปสุมถามอยู่ทางด้านในอาจารย์ได้นำพาสถานยานโยมมหาสมหลดเก่าเก่ที่มีอายุถึงร้อยปีขึ้นไปนี่นี่ปีหนึ่งพันหกร้อยเสาหาหาปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิมหาเทวดาดหลาล นี่ปี1 6 2 5งพั1หเด้๋ยวนี่2,000าวสองโอ้ร้อยกว่าปีตัวหลดเก่าเก่บ้างก็คค่ๆหลรดเกวียนบ้านเราคค่าหลรดเกวียนบ้านเรา อันนี้เป็นเกวียนมีจากนิสองสี่หกแปดสิบเอ็ดสองสี่หกปดสิสมีสิบสองพอดเป็นปฏิจจสม,มุปบาทมีสิบสอหลิมงดงามงดงามางด้านนี้ก็มี ตัวนี้ปีหนึ่ปดร้อยปีหนึ0งพันแปดรปดโอ้สองอกว่าปีพบตัว ลอยกเก่าเกศลอยกว่าปีสองรอยปีก็มีตัวนี้นี่คันนี้นี่ปีหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบนี่บอก เหลือม1,940งพเ้ารอ่สบอเมนึ่งพนเก้าร้อยสา 40, 40. อาจารย์กระเบิ่งพิษมันเหลือมหนึ่ร้ตัวนี้นี่อาจซีเมีน,นเป็นคนเป็นคนเหรียญทั้งหนาและดึงดึงไงหล่อเหรียว่ามีความงดงามทันสมัย นสมัยในหยกนั้นตโตลดลอยกว่าปี200ปีเทากันสิ่เคยเห็นเนาะผ่านมาแต่หยกแต่สมัยก็จะเป็นของคนรวยในสมัยนั้นของคนมีหนาตาคนร่ำรวยในสมัยก่อน โอ้อันนี้บมมีบุคับอีกหนึ่งพันเก้าร้อยสิบสี่คันนี่ความทันสมัยความพัฒนาของเจ้ายนุประเทศธรรมดามาาันตั200้งแต่ร้อยสองร้อยปีมีรถขี่เป็นรถของเจ้านายคนมีเงินสมัยกอ่อนนี่เนาะคนร่ำรวยในสมัยก่อน คันนี้1911อานุเจได้ฮับโมเบียวเออโตแล้วขาเจ้าเก็บไว้เป็นพิธีพัน100 200ปีผ่านมายังให้เฮาได้เห็นรรุ่นนี้ระดับเศษีสมัยก่อนเนาะ เขาจะเาจะห้ขี่อยู่บ่เอามาเปลี่ยงขี่กัจได้เขาจะบว้ขี่แล้วเนาะสมนะฮะะบวเจ้บสมเนาะนยสองรอยรปีรถฟฟร์ดตัวนี้โอ้รถฟฟร์ดปีหนึ่งพันเก้าร้อยสิบห้าอยกว่าปี หลดหลดคนรวยยนสมัยก่อนน่เนาะแมนบอมหอมหลดสลอยหลดหลดหลดคนลุยหลดคนรวยยนสมัยก่อนนั่นยังือห้องก็ห้องหลดสลอย มันงาเลยเอ้าม okay, ีคนงย่นกรเมดหะเโอ้จ้าของพผ่นปะราซ่าเลยเออนอย่ๆเนี้ยอืมคนสมัยก่อนเป็นยังไงวะเออคันงามอนุรักษ์ไว้ จับก <pet> <pf unlikely> ็บ่ได้สุดยอดกดงามหลายพี่น้องเอ้ยงามเนาะ100 200ปีผ่านมาเกียดได้ซํานี้ตัวบ่ธรรมดาโงงานเล็กนี่คือสิบ่ได้มีงงานดอกเล็กเ็รถยตเอาโได้ผลเอาตีเอา ทำไมก่อนนีรถขี่รถอยู่นี่ด้วยลเลยก็กน,นี่ก็เย็นเม็นตี้เอาออกมาหนีก็มีหานกิบซอบหารซื้อเครื่องการซื้อเครื่องที่ระลึก โอเคยดีมีหฮงติดตามคลิปต่อไปเด้อพบกันคลิปหนา้าต่อไปกะเจริญพรสะเทงอนโย,ยมโกอนมธนาขอบใจเลื่อ่ติดติดตามพญธรรมคำสอนกอนมธนาวาสาทู